สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำหอยแมลงภู่อบสมุนไพรค่ะ และน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ ซึ่งจะทานเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้นะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ วันนี้ได้หอยแมลงภู่มา สอง กิโลค่ะ หลังจากซื้อมาก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ซึ่งหอยแมลงภู่ทางร้านเขาก็จะล้างมาเบื้องต้น แต่เราต้องมาล้างอีกค่ะ และขนที่ติดมาก็ดึงออกให้หมดนะคะ และถ้ามีสิ่งสกปรกติดอยู่ก็ใช้ช้อนขูดแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีล้างหอยที่ใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ พอขูดหอยเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกครั้งนะคะ สำหรับวิธีเลือกซื้อหอยก็เลือกซื้อหอยที่ไม่อ้าปากนะคะ ถ้าหอยที่อ้าปากก็คือหอยที่ตายแล้วก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ สำหรับสมุนไพรที่เราจะใช้อบก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดและที่ขาดไม่ได้ก็คือใบโหระพา ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดแล้ว สำหรับตะไคร้และข่าก็แค่ทุบพอหยาบๆนะคะ ซึ่งกลิ่นของสมุนไพรต่างๆ ก็จะช่วยดับกลิ่นหอยและเพิ่มความอร่อยได้อีกด้วยนะคะ สำหรับตะไคร้ก็ทุบและหั่นเป็นท่อนๆเลยค่ะ พอเตรียมเสร็จแล้วก็ใส่ในหม้อที่เราจะอบได้เลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดและใบโหระพา ใส่รองก้นหม้อแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสูตรนี้เราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำลงไปค่ะ เพราะว่าในหอยจะมีน้ำจะคลายน้ำออกมาค่ะ ใส่สมุนไพรครบหมดแล้วต่อไปก็ตามด้วยหอยเทหอยใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนำไปตั้งไฟเปิดไฟแรงได้เลยนะคะ ปิดฝาหม้อให้สนิทด้วยค่ะ พอหอยเดือดปุดๆแบบนี้แล้วให้เดือดต่ออีก ห้า นาทีค่อยเปิดฝานะคะ หอยที่สุกแล้วก็จะมีลักษณะอ้าปากแบบนี้ทุกตัวค่ะ ระหว่างนี้เราไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันค่ะ สำหรับส่วนผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดมีพริกขี้หนูกระเทียมผักชี น้ำตาลมะพร้าว มะนาวและน้ำปลาค่ะ เราจะหั่นกระเทียมและพริกขี้หนูและผักชีก่อนนะคะ เพื่อที่จะนำไปปั่นค่ะ ในส่วนของพริกขี้หนูก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใช้เป็นพริกขี้หนูสวนได้ค่ะ ใส่ลงไปในโถปั่นใส่น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอปั่นจนละเอียดแล้วก็เทออกมาปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวคั้นสดสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ และน้ำต้มสุกหนึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันชิมรสชาติดู ถ้าถูกปากแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ สูตรนี้ทำบ่อยไม่ต้องชิมก็อร่อยแล้วค่ะ ตอนนี้หอยแมลงภู่อบสมุนไพรก็เสร็จแล้วค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมลองไปทำดูค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ